โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม ไปมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อแต้มงวดวันที่ 1 เมษายน 2568เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มาเบิ่งที่พ่อแต้มปล่อยต่องวดเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มเด้อพี่น้องเลขเขาดังมา29พี่น้อง029เลขดัง อันนี้ทะเบียนรถพ่อแต้มเลข29คือดังคักแท้พี่น้องเฮามาเบิ่งที่พ่อแต้มปล่อยต่องวดเด้อปล่อยต่องวดมันล่มอันนี้คือชุดบนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดบนของพ่อแต้มนี่สิมีวิ่ง3กับ4เน้น3จับคู่30 31 33 40 41แล้วก็44ส่วนเลข3ตัวนี่ก็คือ030 730อันนี้คือบนนะพี่น้องเด้อบัดที่นี่ล่างบัดนี้มันล่มพี่น้องมันล่มอันนี้ล่างนะพี่น้องบัดนี้ล่างนี่ก็ให้วิ่ง3 3กับ5เน้นที่3บนล่าง3ตัวเดียวมันล่มพี่น้องจับคู่ก็มี38 39 58 59อันนี้คือตะตองวดเด้อพี่น้องเด้อมันล่มมาผมบ่าวแหลมสวัสดีครับผม
ดีครับผม
โอ้ย
มาพี่น้อง
กินบักม่วงกับข้าวบ่เดี๋ยวนี้
ต้องบักม่วงตัว
บักม่วงดิบมันน่ะ
แม่น
เอา
เสียบเดี๋ยวเขาเพชรแจ่มแก้ว
อุ้ยฮะ
กินน้ำกัน
ค่ะบอกม่วงไฟกับผมก็
โอ้ยเอิ้นพี่น้องเขากินบักม่วงบักม่วงดิบกับข้าว <laughs> ปาด
กินจุแนวพี่น้อง
อุ้ยบักม่วงกับม่วงสมอ่ะพ่อแต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาโค้งสุดท้ายให้พ่อแต้มเน้นย้ำดิก็คืองวดวันที่16มีนาก็คือเข้าบนล่างเนาะพ่อแต้มเนาะ
โค้งสุดท้าย แม่น
ก็ถือว่าเข้าบนล่างเด้อันนี้คือปล่อยต่องวดบ่พ่อแต้มนี่
มีปล่อยต่องวด
อันนี้ปล่อยต่องวดให้ FC เพิ่นเบิ่งนะ
ที่เป็นเบิ่งเนี่ย
บาดนี้พ่อแต้มสิให้ชุดเต็มคือเก่าบ่หรือว่าสิตัดสิหย่อลง
ตัดหยอลงแล้วบาดนี้
สิค้อนลงแม่นบ่
ฟอดลง
ให้มันเหลือหน่อยกว่าเก่า
แม่นเขาสิว่าโค้งสุดท้ายวะ
เนาะแนวโค้งสุดท้ายยังสิให้เป็น10กว่าคู่นี่จักจังใดเนาะ
แต่ว่าชุดนี้ก็อย่าลืมเนี่ยเอาไว้น้ำแน่กันทุนไว้
เนาะ
มันก็ถือว่าบ่หลายคู่ดอกเลข 4 คู่หนึง
บ่หลายเด้เลขก็ เลขล่างก็4คู่หนึ่งเลขบนก็6คู่หนึ่ง
แม่น
อันนี้ก็บ่ได้กลับเนาะ
อันนี้ก็กันไว้ซื้อดอก 33 44มันก็
กันกัน กันเบิ้ลนี่33 44นี่เลขกันเบิ้ลซื่อๆถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะเลขเบิ้ลเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันก็บ่แน่เด้มันก็มาได้อะไรก็เป็นไปได้หมดเด้หมุนตัวเลยตัวเลยอยู่
แม่น
เอามาเบิ่งกัน เอาของใหม่ได้บัดนี้ ของใหม่เอาใบใหม่โลด ซื้อมาหลายๆ ก็หมดแล้วดิ AC ก็ได้ สิได้ไปซื้อใหม่ ไปซื้ออุดรมาที่พ่อแต้มนี่ AC
โอ้ย ไปของอุดรพุ่นนี่
ห่วย อันบิ๊กซีมันถืกไหม บิ๊กซีมันถืก
120 เท่านั้น
แล่นไปซื้ออัน
120 ใดมัน 79 บาทหนึ่ง
บ่
เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน พ่อแต้มสิฟันธงโค้งสุดท้ายเอาแกนๆ สำหรับผู้ทุนหน่อย
นะ
คนทุนหน่อยนี่เอาคักโลด พอสร้างคมเพิ่นว่ามื้อเช้าเพิ่นว่าจั่งใดพ่อแต้ม เอาให้เราเบิ่ง โอ้ย เลขอาจารย์คือตรงกันอยู่ตัวนี้ โอ้ย เราดีใจว่าซั่น
เศร้าซะก่อนเนี่ย เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่ บ่ได้ตีเส้น พ่อแต้มก็เขียนซื่อแท้
ว่าเทื่อซื่อเทื่อบ่ซื่อนี่
เขียน บ่ได้ตีเส้นก็ยังซื่อ บนวิ่ง 3 30 31 เน้น 30 โอ้เลขสามตัว 303 730โอ้เลขเป็น
ตัวเก่า
แต่ว่าเลขสามตัวตัวเก่า บ่เปลี่ยนแปลง เลขสามตัวก็เน้นตัวเก่าตอน
เก่านะ
ล่างสาม ล่างวิ่งสามกับห้า ก็สามบนสามล่าง มีหอดหอมกระเทียม หอมกระเทียมมาดังแห้งใช่เนาะบัดนี้ เอาบนนี่ตัดลงตัวนี้พ่อแต้ม
แม่น
จากสี่คู่ก็เหลือสองคู่ เพราะว่า <coughs> ตัวกันเบิ้ลก็คือ 33 กับ 44 โอ้ล่าง
เลขสองหางหนึ่งบ่ต้องเน้นเน้น
เออแม่นแม่นอยู่เลขมันหน่อยคู่สองคู่หนึ่ง
สองตัวเนี่ย
ผู้ทุนหน่อยก็จัดได้นะ
แม่น
ถ้ามีตัวดีๆนี่เอามาใส่สามกับห้าได้บ่พ่อแต้มล่าง
ได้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 
เพราะว่าพ่อแต้มจับหน่อยโพดนะ หน่อยคู่โพดสองคู่หนึ่ง
โค้งสุดท้ายเลยเด้
35 38
58
เออ 58
38 58
เลขหน่อยคู่หน่อยหางสำหรับผู้ทุนหน่อยก็จัดได้
แม่น
ถ้าพอบนก็สองล่างก็สองเอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาโค้งสุดท้ายแล้ว เวลาเฮาบ่มีแล้ว มีเวลาแค่มื้ออื่นมื้อเดียว
เรื่องก็แม่นน่ะเนาะ
มื้ออื่นก็แม่นมื้ออื่นก็ได้เฮกันแล้ว เตรียมตบตีนตบมือโลดมื้ออื่นนี่
บานนี่เฮงๆรวยๆเลยพี่น้องเอ้ย
ขอให้พี่น้องเฮาได้ตบตีนตบมือเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่น
มันนั่นแล้วมันโค้งสุดท้ายละ
สุดท้าย
ให้มันเข้าคือยังงวดที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 16 นะ เข้าบนเข้าล่างนะ
ชัดบ่เนี่ยเห็นบ่
ชัดอยู่พ่อแต้มชัดดี ชัดเจนดีอยู่เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อพ่อแต้มสรุปให้เราโค้งสุดท้ายบนล่างบัดนี้ชัดเจนดีละพี่น้องเอ้ยเอาตามนี่ล่ะเนาะพ่อแต้มเนาะ
ครับผม
เออเลขก็แค่สองคู่หนึ่งบ่ต้องอ่านดูบ่ต้องเว้าลำไร
ครับ
ยาวโลดเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่น
เอาคอยพี่น้องเฮามันหมานเนาะพ่อแต้ม
ครับ
พ่อแต้มอวยพรให้พี่น้องเฮาเนี่ย
เอาให้สุขๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยแต่ว่า
เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็มั่นใจคือเก่านั่นล่ะ ครับขอให้เขาแตกสามตัวอีกเอาสาธุ
คืองวด คืองวดวันหนึ่งก็แตกสามตัวตรงเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่น
เขาคักเขาแนวบาดเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม